โอ้ย โดนไหม โอ้ยไปแล้ว โอ้ยโอ้ย อยู่ เหมือนโดนเลยอะ โอ้ย โอ้ย โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม นี่ก็จะพากันไปหาปลาน้อยแต่ว่ามาถ่ายคลิป ยิงนกหน่อยลมก็แรงครับเมื่อกี้จอด จะยิงแล้ว มันบินซะก่อน ลงไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย นกกระสานะครับ โน่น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  โน่นครับโน่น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  เข้าใกล้มันไม่ค่อยจะได้นะครับ บินอีกแล้ว <laughs> ขี้ตื่นครับ โอเคไปหาลองดูครับ โดนไม่โดนก็อย่าว่ากันนะครับผม สองตัวเลย จะโดนไหมเอ่ย ตื่นอีกแล้ว ขี้ตื่นทำท่าย่องแล้วจะขึ้นแล้วโอ้ยลมก็แรง โอ้ย ไปอีกแล้ว เคลียร์ไปดูข้างหน้าครับผม ครับนายพราน น่าจะเป็นไก่นะครับดูแล้ว ไก่ ไก่ครับไก่ ยืนตรงไหน
ขาว
มันยังไม่บินใช่ไหม ยืนตรงนี้เหรอ เอออยู่ระแวกนี้เดี๋ยวลงดูข้างล่าง ไก่ครับไก่ ต้องลองลงไปดูข้างล่าง ยืนเห็นคอเฮ้ยไปแล้ว เอ้ยโอ้ยอยู่ข้างหน้าเลย กำลังจะลงไปพอดีเลย มองไม่เห็น โอ้ย ยิงไม่โดนหรอก โอ้ เกือบ
ก็
ไอ้นั่งอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้เนี่ย
แกบอกว่าห้ามกินนกเป็ดน้ำเราไม่กินนกเป็ดน้ำเรามากิน
โอเคไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันต่อครับ <laughs> สนุกสนุกไปครับคลิปนี้
สองตัว
โอ้ย
ไม่ใช่นั่นเหรอ มันตัวหนึ่งห้อยข้อเจ้าคอ
ไปแล้ว เออ โอ้
ลงก็เล่น
ลมก็แรง ไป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 ลองดูดิ นกหวานนะครับ โอ้ยบินหมดเลย โอ้ กลัวขี้แตกเลยฮะใส่เลยฮุส โอ้สุดยอด แม่ มันตื่นคนเนาะ ไป
เออล่อตรงเขาอะน้ำมันลึก
จะบินวนมาแล้วครับ ไปดูข้างหน้าดิป้า <laughs> โอ้ย เฉียด ลมแรงใส่ลูกยาก โอ้ย นิดเดียว ไม่โดน ไปแล้วครับไปแล้ว โอเคไป ต่อ โอ้นิดเดียวนะท่านผู้ชม
คนแตกแล้ว
โอ้โหยิงโดนหางอะตัวโอเค
ก็ได้ลาบเลย
โอ้ จริงยิงนกก็ยิงนัดเดียวนะครับ เนี่ย นกเป็ดนกเป็ด นกเป็ดใหญ่ นกเป็ดใหญ่
ลูกมันไม่ตก
เอออย่าชี้อย่าชี้ โอ้ย โอ้ยเกือบโดน ต่ำไปนิดนึง
อยู่น้ำแมว ปลุกมัน
ลูกมันก็ยังจะเอาฮะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เราก็ยิง
เอา
อุ้ยโดนไหมน่ะ โดนไหม โอ้ เกือบไป มีแต่เฉียดอยู่ไกลๆทั้งนั้นเลยครับ ระยะ60-70 เมตรทั้งนั้นเลย มองมันกว้างเกิน โอเคเดี๋ยวดูข้างหน้าครับว่าจะได้ผลงานไหม โอ้ยนกเป็ด ล่อไหม นกเป็ดครับนกเป็ด ไปใกล้ๆมันจะบินอีกอะ เดี๋ยวลองไปใกล้กว่านี้ก่อน เอออย่าชี้
ว่าโยนนู่นน่ะ
ปลาที่ไหนแล้ว โดนไหม
ตรงนี้คุณยิงได้ไหมนะ
เหมือนโดนเลยอ่ะ
ต่อให้ ไหวอะไร
โอ้ยยิงไม่ถึงอีก ลมก็แรง
น้ำมูขืนมัน
ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย มันยิงไม่ถนัดมันนั่งรถยิง
เดี๋ยวมันจะเลย
มา
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้ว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  โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ย โอ้
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วตัวนึง
เขาว่าแล้วมัน
ลงไงวะเนี่ย โดนแล้วครับโดนแล้วตัวนึง วิ่งเข้าป่าเมื่อกี้นี้ นั่นนั่นนั่น โดนไหม ผมไม่ถึง โดนแล้วตัวนึงเข้าป่าเมื่อกี้นี้โดนปีกนกเป็ด เป็ดดำนี่แหละ รถมารถมา เดี๋ยว ฮะ อยู่ไง หุยโดนไกล โดนนี่เลยอะ
เขาฟังอ่ะมันเกียร์ตัวมันถือมันเกียร์มันมา ปุ่นปุ่นอ่ะมันกำลังขึ้น
อ๋อโน่นน่ะเดี๋ยวลองยิงดูใช่ป่ะ ไม่ใช่อ่ะเออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อยู่นั่นแหละ เออใช่
นั่นน่ะเห็นว่า
เออเออ
พี่ปุ้ยมันไม่ไปไหนเลย
เดี๋ยว นกเป็ด มันเจ็บแล้ว เดี๋ยวผมข้ามไปฝั่งนู้นนะ ขี่รถข้ามฝั่งนู้นกัน โอ้ย เหนื่อยครับท่านผู้ชม นึกว่าจะเป็นทางมันเป็นป่า ฝั่งนี้ไม่เคยมาด้วยมันเป็นป่าครับ เดี๋ยวผมอยากข้ามไปตรงนั้นให้มันได้อะ นกอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้เนี่ย วิ่งอยู่ตรงนี้ครับโอ้ยมีแต่หนามตรงนั้นเลยครับท่านผู้ชม ค่อยๆเข้าไปก่อน โอ้ย หนามล้วนๆครับ มาหนามล้วนๆ ไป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  ไปได้ครับไปได้ มันยิงโดนปีกมันครับเมื่อกี้ มันก็เลย ดิ้นได้นะครับ โน่นโน่นโน่นลอยน้ำอยู่ นี่นะครับตัวนี้แหละ ลอยน้ำอยู่นี่แหละ มันบินไม่ได้แล้ว เอ้า คนละตัวเหรอ อ๋อคนละตัวครับ โอ้ยหนามเพียบเลย มันเข้าป่าบางทีก็ ไม่รู้ว่าจะเจอตัวมันหรือเปล่านะครับ ตัวเดียวกันวะ ไปครับไป โอ้ยเมื่อกี้ผมไม่เห็นว่าอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง กลัวมันจะไม่หมอบ กลัวมันจะไม่หมอบอยู่ในป่าครับ หมอบอยู่ในป่านี่ก็หาไม่เห็นเหมือนกัน นี่เหรอ ฮะ โอ้โห น้ำแข็งยังเป็น อยู่ไหนอะ ไม่เห็นเลยอะ นี่เหรอ นี่ โอ้ ต้องลงใช่ไหมเนี่ย ต้องลงไปดูครับ ไม่ลงไม่ได้ ยิงเขาแล้วก็ต้อง เอากลับด้วยครับ แต่ว่าโดนปีกแล้วแหละ กระแทกกระแทกกระแทกแล้วบินไม่ได้แล้วครับ จากมันจะวิ่ง กลัวแล้วมันจะวิ่งกันก่อน โอ้โหเป็นน้ำแข็ง ว้าว น้ำแข็งนะท่านผู้ชม โอ้ยเป็นน้ำแข็งเลยอะ เอาลุย ยังไงก็ต้องลุยครับโอ้ย นี่เหรอ เออ ลองรอดูโหเย็น เย็นเจ็บเลยอะ ฮะ มันมุดน้ำมุดน้ำเห็นแล้ว เอาป่า ป่า เฮ้ยแต่เมื่อกี้เหมือนนกเลย โอ้เย็นด้วย โอ้ย โอ้จะเจอไหมเนี่ย เจอแล้วเจอแล้วเจอ ไปแล้ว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  เจอแล้วเจอแล้ว ถึงเข้ามานี่แหละเมื่อกี้เนี่ย โอ้จะยิงก็ยิงไม่ทันครับ ไปไหนนะ อยู่ในป่าเลยครับเมื่อกี้นี้ ตัวใหญ่อยู่ นี่มันหมอบอยู่นี่ครับเมื่อกี้นี่ ไปไหนแล้วไม่รู้ เอาเหมือนมันเจ็บทำไมมันบินได้ นี่ครับ ใช่ป่ะ ไม่ใช่ ไม่รู้ไปทางไหนแล้วครับเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่ยิงโดนก้านคอเนาะ ยิงโดนแค่นี้มันก็ไม่ตายละ เหนื่อย โอ้ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ เนี่ยพอเข้าป่าหายเลย แต่เมื่อกี้ว่ามันมาหมอบอยู่แถวเนี้ยครับ นี่แหละแถวนี้แหละ สงสัยต้อง ทิ้งแล้วมั้งครับ โอ้โห น้ำลึกไหมตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวลองข้ามฟากมาดูครับ โอ้ โถทิ้งนะครับเพราะบินนกมันยังบิน